ปลาบึกนะครับปลาบึกปลาบึกหนังจะหนานะครับไม่ใช่ปลาสวายแน่นอนแกงป่าปลาบึก หั่นเป็นชิ้นๆก่อนนะครับ ตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันแล้ว น้ำพริกแกงเผ็ดนะครับโขลกกับกะปินิดหน่อยนะครับใส่เลย ผัดหอมดีแล้วนะครับเติมน้ำ ปลาบึกนี่มีความคาวนะครับ หั่นเป็นชิ้นแล้วก็ขยำด้วยน้ำส้มสายชูนะครับเสร็จแล้วก็ล้างปกติ น้ำเดือดแล้ว ใส่ปลาบึกได้ ใส่ปลาแล้วไม่ต้องคนนะครับ รอจนปลาสุกเลย ปลาสุกดีแล้วนะครับ มะเขือถั่วฝักยาวข้าวโพดอ่อนใส่เลย ผักสุกดีแล้วนะครับก็น้ำปลา กระชายใบมะกรูดพริกไทยอ่อนพริกชี้ฟ้าแดงใส่ต่อครับ สุดท้ายใบกะเพราครับ แกงป่าปลาบึก พร้อมขึ้นโต๊ะ รับประทานแล้วครับ ปลาบึกนะครับ หนังหนานะครับ ไม่ใช่ปลาสวายแน่นอน แกงป่าปลาบึก ขึ้นโต๊ะ พร้อมรับประทานแล้วครับ รู้สึกว่าจะเผ็ดนะครับปามี่ไม่กินนะครับ ทำเองกินเองอร่อยเอง
เป็นครับเป็นไงครับ เผ็ดนะครับมากินนะครับ